สวัสดีครับชาว Crypto Rangers ทุกคน วันนี้วัน ที่ เจ็ด January สองพันยี่สิบสอง ครับ เวลาประมาณ เก้าโมงเช้าที่เมืองไทยนะครับ ก็กลับมาพบผมการนะครับ เช่นเคย ช่องสำหรับนักนักเทรดคริปโตสายชิลนะครับ ก็วันนี้ ปกติผมก็จะมาสแกนหาเหรียญที่มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone ให้ดูกันทุกวัน แต่วันนี้ ตลาดขาลงนะครับ มันลงไม่ใช่ว่าขาลง คือตลาดมันเพิ่งลงมาเมื่อวานวันสองวันก่อน ผมลองสแกนดูแล้วก็ยังไม่มีตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ ก็มันก็ถูกต้องของมันแล้วนะครับ <laughs> ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าซื้อนะครับ ก็ งั้นเรามาวิเคราะห์ เหรียญกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อวานผมก็มีการวิเคราะห์ บี ที ซี ไปแล้วนะครับ ตัวแม่ก็ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับ แล้วก็ มีตัวหลักๆ บี ที ซี อี ที เอช บี เอ็น บี ก็มีวิเคราะห์กันไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาดูตัวเล็กๆกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ เราไปดูตัวแรกกัน GALA ครับ โอเค GALA นะครับ ก็ จากที่คราวที่แล้วผมเคยบอกว่ามันมีสัญญาณซื้อไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง Jan นะครับ แล้ว confirm วันที่ สอง Jan ก็เราก็ควรจะออกตามระบบ ถ้าจะเล่นถ้าเล่นตามระบบมานะครับ ถึงแม้ว่า ผมตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่ามันจะกำลังจะเด้งขึ้น ก็อย่างที่บอกว่า อันนี้ก็เหมือนจะเป็นขึ้น wave หนึ่งลงสองขึ้นสามลงสี่ทำ triangle หรือเปล่านะครับ อาจจะจบ wave E แล้วกำลังขึ้น wave ห้าสรุปแล้วก็อย่างที่บอกจริงๆนะครับ ก็ยังไงก็เชื่อระบบไว้ก่อนอย่ามาเชื่อผมนะครับ ก็ตอนนี้หลุดย้อยลงมาแล้วนะครับ หลุด อ่า triangle ลงมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกว่าผม อ่าอย่ามาเชื่อผมนะครับว่า จะวิเคราะห์มันไปทางไหนถึงแม้ผมว่าจะ bias ว่ามันจะขึ้นนะครับ แต่เชื่อระบบไว้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องเชื่อกูรูที่ไหนด้วยนะครับ ยังไงก็เชื่อระบบ ตอนนี้ถ้าเชื่อระบบก็ ไม่ขาดทุนนะครับ ก็ก็ทำกำไรตรงนี้ขึ้นมา จากที่เข้าไปตั้งแต่ประมาณนี้ ตามสัญญาณซื้อตรงนี้นะครับ แล้วมาออกตรงแถวนี้ ก็ได้กำไรประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะครับ ตามระบบนะครับ เราก็ไม่ได้คาดไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะได้ไปขายที่ top นะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือ top top อยู่ตรงที่ไหนนะครับ เราไม่ต้องไปคาดหวัง เราแค่ทำกำไร ตรงส่วนต่างของมันแค่นั้นก็พอนะครับ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเราจะซื้อได้ที่ bottom แล้วไปขายที่ top ตลอดเวลา มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเล่นตามระบบนะครับ เพราะตอนนั้นเพราะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็การปรับตัวนี้ก็ไม่น่าจะใช่ละ ผมอาจจะเปลี่ยนมุมมองการปรับตัวนี้ อาจจะเป็น เปลี่ยนใหม่นะครับ สักครู่ เพราะฉะนั้น wave สี่ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่จบนะครับ ก็ยังไม่รู้มันอาจจะลงไปอีกหรือเปล่า ถ้าวัดตาม Fibo ลองมาดูกันว่า ตอนนี้มันลงมาทดสอบที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว จบหรือยังหรือเปล่า จบ จบได้ไหม จบได้นะครับ แต่ก็ไม่จบก็ได้เหมือนกัน อาจจะถ้าหลุดตรงนี้ แนวรับถัดไปก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองสามหก นะครับ ที่ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ ใครที่ออกไปแล้วทำตามระบบไปแล้วก็ชิวๆนะครับ ก็ทับมือกันต่อไปไม่ต้องรีบเข้านะครับ ใจเย็นๆ ถ้าเชื่อระบบก็ทำกำไรกันไป สี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ ถ้ามองอันนี้ อาจจะเป็นเปลี่ยนใหม่ เป็นเป็นมุมมองใหม่ตรงนี้อาจจะเป็น A เดี๋ยวสักครู่ อันนี้อาจจะเป็น A B และขา C เนี่ย ถ้ามันเป็นซิกแซกมันก็ควรลงมาต่ำกว่าจุด A จุด จุดขา A นี่นะครับ ก็ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นปรับตัวในรูปแบบซิกแซกนะครับ ถ้าตาม Elliott Wave เพราะว่า ขา B มัน retest ขึ้นมาไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่ปรับตัวในรูปแบบซิกแซกก็ระวังกันแล้วกันถ้าใครยังทนถืออยู่นะครับ เท่านั้นก็ตัวต่อไป ถ้าพูดถึง GALA แล้วก็ไปพูดดูถึง SAND นะครับ SAND เริ่มมี สัญญาณขายจาก Action Zone แล้วนะครับ ก็ระวังถ้า ถ้าเล่นตามระบบ ก็รอดูว่าพรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้าจุดนี้จะยังอยู่หรือเปล่า ถ้าจุดยังอยู่ก็ควรจะออกนะครับ ตาม Action Zone แล้วก็ถ้าตาม เอ ที อาร์ ก็ออกไปแล้วตั้งแต่วันที่ หก นะครับ เมื่อวานนี้ เจ็ดโมงเช้าก็ควรออกไปครึ่งหนึ่งแล้ว ตัว SAND เนี่ยเราเล่นกันมาตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เข้ามาทั้งสองตัวเข้ามาไม้แรกวันที่ ประมาณวันที่เอ่อสักครู่ ประมาณวันที่สอง October นะครับ ไม้แรกแล้วก็ไม้สองเข้าตาม Action Zone ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ October นะครับ ก็ทำกำไรกันมาค่อนข้างเยอะ ถ้าตาม Action เอ่อ เอ ที อาร์ นะครับ สักครู่ ไม้แรกที่ทำกำไรไปก็เท่านี้ จากตรงนี้ถึงตรงมาออกตรงนี้ หกสิบห้า วันนะครับ ก็กำไรไป ห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกไปไม้หนึ่ง แล้วก็มาเข้าใหม่ตรงนี้ เข้าใหม่วันที่ ยี่สิบสี่ December นะครับ ก็ตรงนี้เราก็ขาดทุนไปนิดหน่อย ไม่เยอะไหม เป็นอันนี้คืออีกอีกครึ่งไม้ที่เราเล่นตามระบบ เอ ที อาร์ นะครับ ก็ขาดทุนไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จากกำไรมา ห้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ ยังไงก็กำไรอยู่ดีนะครับ แล้วก็ส่วน Action Zone เราเข้ามาตั้งแต่ตรงนี้ ซูมนิดนึง คร่าวๆนะครับ อาจจะจิ้มไม่ตรงสักเท่าไหร่ แล้วมาออก ยังไม่ออกนะครับ รอ confirm พรุ่งนี้เช้าว่า เจ็ดโมงครึ่งตอนนี้ก็กำไรประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ชิวๆนะครับ ถ้าดูจากทรงกราฟก็เช่นกัน ผมก็ เหมือนจะ bias ว่ามันจะขึ้นต่อนะครับ ว่าอาจจะเป็นตรงนี้ อาจจะเป็น wave ห้านะครับ ตรงนี้อาจจะปรับตัวในรูปแบบตอนนี้ เนื่องจากมันมีการ retracement ขา A แล้วขา B มัน retracement ขึ้นมา ยังไม่เคลียร์ว่ามันจะเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนนะครับ มันก็ มีโอกาสที่จะปรับตัวในรูปแบบ ซิกแซก ได้เช่นเดียวกัน อาจจะลงลงไปต่ำ ขาขา C เนี่ยอาจจะลงไปต่ำกว่า ขา A ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่ามันอาจจะขึ้นไปจากตรงนี้เลยก็ได้ เพื่อเป็น ในปรับตัวในรูปแบบ flat นะครับ เพราะตอนนี้มันยังไม่เคลียร์สักเท่าไหร่ เพราะเพิ่งมีเหมือนมีแหย่หางขึ้นมานิดเดียว นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ในเมื่อสัญญาณขายมาแล้ว ถ้ามัน confirm เราก็ควรจะออกนะครับ เพราะว่ากำไรมาค่อนข้างเยอะแล้ว เราก็ไม่ต้องไป โลภอะไรมากมายนะครับ ถ้ามันให้ขายก็ขายทำตามระบบไป ก็กำไรไป เกือบ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด วันนะครับ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ ถือมากันมา เจ็ดสิบห้า วัน เท่านี้ก็ กำไรกันเยอะแยะแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ลองพิจารณากันดูว่า ถ้าใครถืออยู่จะทำยังไงนะครับ ตัวต่อไป One Harmony เพื่อนขอเข้ามา ไปดูกัน One Harmony มีสัญญาณซื้อไปตั้งแต่วันที่ confirm ไปวันที่ ยี่สิบสี่ December นะครับ ตอนนี้ก็ยังกำไรอยู่ประมาณ เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณขาย ก็ ดูจากทรงกราฟ เอ่อ ตอนนี้ก็มีผมก็มีสมมุติฐานนะครับ อยู่สองสมมติฐานก็คือ ตอนนี้มันอาจจะขึ้นเป็น เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบ ห้า ไปแล้วลง A B C ไม่ ถ้ามันจบ A B C ตรงนี้ไปแล้วก็อาจจะขึ้นกำลังขึ้นเวฟหนึ่งใหม่ แล้วก็รอลงสอง นะครับ เอ่อ ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเวฟหนึ่งตรงนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันจบแล้วหรือยังนะครับ เอ่อ ก็ยังไงก็ทำตามระบบแล้วกัน ส่วนอีกสมมติฐานหนึ่งก็คือ อันนี้อาจจะเป็นแค่ A ทั้งหมดนี้นะครับ สักครู่ ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นแค่ A และกำลังขึ้น B นะครับ ถ้า ถ้าอันนี้เป็นขึ้น B ก็น่าจะปรับตัวในรูปแบบ เอ่อ flat นะครับ เพราะว่า ขา B เนี่ยมีการ ปรับตัวขึ้นมาเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นแล้วก็ ก็อันนี้ถ้ามันเกิดปรับตัวลง ก็ ในรูปแบบ flat ก็ขา C ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าจุด A นะครับ ถ้ามันเกิดปรับตัวลงมานะครับ ตอนนี้แต่ยังไงก็ตาม อันนี้ก็แค่การคาดเดาตาม Elliott Wave นะครับ เราก็อย่าไปเชื่ออะไรมาก อย่างที่ผมเคยบอกซ้ำๆอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ ก็เชื่อระบบทำตามระบบไปแค่นั้นเอง ยังไงมันก็กำไรอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมาเชื่อผมว่ามันจะไปทางไหน การวิเคราะห์ของผมก็เหมือนแค่เป็นการ guideline ว่ามันจะไปทางไหนนะครับ อาจจะฟังไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปยึดติดอะไรกับมันมากนะครับ ยังไงก็เชื่อระบบแล้วกัน ตัวนี้ก็ทำกำไรให้เราขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็ถ้ายังยังไม่มีสัญญาณขายก็ทนถือต่อไป แค่นั้นง่ายๆนะครับ จาก เอ ที อาร์ ก็กำไรขึ้นมา เราก็ถ้าจาก เอ ที อาร์ เราก็ confirm สัญญาณแล้วเข้าไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ December นะครับ ก็กำไรขึ้นมา พอสมควร จากประมาณนี้ถึงตรงนี้ ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ทนถือต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็เล่นได้ทั้งสองระบบ ไปดูตัวนี้เดี๋ยวนะฮะ ดู win rate เป็นไง วันถ้าเล่นตาม เอ ที อาร์ ก็ win rate สี่สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรก็ สองพันสี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ เล่นตาม <coughs> Action Zone win rate อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างน้อย แต่กำไรก็จะเยอะหน่อย เยอะกว่านิดนึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็อาจจะ เล่น ตามระบบทั้งสองระบบเลยก็ได้นะครับ ครึ่งหนึ่งตาม เอ ที อาร์ ครึ่งหนึ่งตาม Action Zone นะครับ ประมาณนี้ ตัวต่อไป FTM โอเค FTM เอ่อเราเข้าไปไม้แรกตาม เอ ที อาร์ นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ December นะครับ ตอนนี้ก็กำไรขึ้นมาเท่าไหร่ละ ถึงตรงนี้ก็ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทนถือกันต่อไป ก็ทนรวยกันต่อไปนะครับ ไม่ต้องรีบอะไรทำตามระบบไปนะครับ ตัวนี้ถ้าเข้าตาม Action Zone เข้าไปประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด December นะครับ เข้าไปแถวๆนี้ก็ตอนนี้ก็กำไรไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดูจากทรงกราฟแล้วเป็นยังไงมาดูหน่อย ตัวนี้ก็เหมือนจะลุ้นว่ามันจบเวฟสี่กำลังขึ้นเวฟห้านะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งลงสองขึ้นสามลงสี่อาจจะกำลังขึ้นเวฟห้าเป้าที่คาดไว้ก็อยู่แถวๆนี้เวฟห้าประมาณ สี่จุดสี่ นะครับ ก็ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า ก็ไม่ต้องไปกาวกับเป้าของผมมากนะครับ เอาถ้ามันมีสัญญาณขายออกมา เราก็ควรจะออก ที พี ตามระบบไปนะครับ เป้าที่คาดไว้ก็อยู่แถวประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของฟิโบนะครับ ประมาณ สี่จุดสี่ นะครับ ตัวนี้ ก็ทนทนต่อไปยังไม่มีสัญญาณขายก็ถือต่อไปแค่นั้นเองนะครับ ทนรวยกันให้ได้แล้วกันเวลามันเราเข้าถูกตัวแล้วมันกำลังขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่ง NEAR แล้วกัน NEAR NEAR เราก็เราก็เข้าตามสัญญาณ เอ ที อาร์ ไปวันที่ ยี่สิบสี่ December นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นกำไรขึ้นมานิดหน่อย ประมาณนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ แมค ดี กำลังเริ่มตัดลง ก็ระวังกันนิดนึง แล้วก็ตัว Action Zone ก็มีสัญญาณซื้อไปตั้งแต่ confirm ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม December ตอนนี้ก็กำไรขึ้นมาประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดูจากทรงกราฟ เอ่อ อันนี้เป็นทรงกราฟ wave ย่อยนะครับ อ่า wave ใหญ่ก็ดูสีแดงก่อน หนึ่ง สอง อาจจะกำลังขึ้น wave สามใหญ่ นะครับ สามใหญ่ตัวนี้ในสามใหญ่ก็อาจจะมี wave ย่อยในนี้ก็อาจจะเป็นตอนนี้อาจจะเป็นหนึ่งลง A B C สอง ก็กำลังขึ้น wave สามตรงนี้หรือเปล่า เป้าใกล้ๆที่ผมให้ไว้ก็อยู่ประมาณนี้ ประมาณ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ ตอนนี้ ก็กำลังเดินทางไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับ ก็ ยังเคยยังไงก็เชื่อระบบไว้อย่าเชื่อผมแล้วกันนะครับ ถ้ามันถึงก็ถึงถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ถ้ามันมีสัญญาณขายออกมาแล้วก็ขายแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ทน ทนกำไร ทนถือกำไรทำกำไรให้ได้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ ทรงกราฟก็ประมาณนี้ เนี่ย แล้วก็เมื่อกี้ผมพูดถึง โอเคเดี๋ยวนะครับ ตัวต่อไปเราไปดู ATOM ATOM ก็ทรงกราฟคล้ายๆ NEAR สักครู่นี้เหมือนกันนะครับ ออ ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นขึ้นหนึ่งลง A B C เป็น running flat นะครับกำลังอาจลุ้นให้ขึ้นกำลังขึ้น wave สาม นะครับ ก็ เราเข้าไปกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด December นะครับ ตอนนี้ก็กำไรกันมา พอสมควร เท่าไหร่ละเอ่ย เข้าไป ราคานี้ โอเค แล้วก็ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็กำไรอยู่ประมาณ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม Action Zone ก็ทนกันต่อไป ถ้าใครเข้าตาม เอ ที อาร์ ไม้แรกก็จะกำไรเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าสัญญาณจะมาไวกว่านิดนึง ก็เข้าไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม December แถวนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำไรขึ้นมาประมาณ สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ทนกันต่อไปแล้วกันตัวนี้ ตัวนี้ก็ ถ้าดูจาก เดี๋ยวนะครับ โอเค ถ้าเล่นตาม Action Zone Win Rate อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กำไรประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเล่นตาม เอ ที อาร์ ก็ Win Rate สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กำไรก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เล่นได้ทั้งสอง สองระบบนะครับ จะเล่นตาม เอ ที อาร์ ก็ได้หรือจะเล่นตาม Action Zone ก็ได้ แต่ผมก็แบ่งครึ่งๆเลย เป็นไม้แรกเข้าตาม เอ ที อาร์ แล้วก็ไม้สองเข้าตาม Action Zone นะครับ ก็ทำตามระบบไปชิวๆ แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ เอ่อ ทรงกราฟ ครับเป้าตัวนี้ เนื่องจากมันเป็น running flat มันก็อาจจะ เกิด เว็บสาม extension ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมให้เป้าใกล้ๆขั้นต่ำไว้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ก็จะถึงหรือเปล่าก็มาดูกันละกันนะครับ ตรงนี้ก็ทนทับมือ ทน ทนกำไรนะครับ กันไปต่อละกันนะครับ ตัวต่อไป FLUX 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 กูออกเสียงผิดจริง โอเค ยู เอส ดี ที เราดูกราฟของคูคอยดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลมันยาวกว่า โอเค Flux นะครับ ก็เหมือนจะเป็น ขึ้นหนึ่งลงสอง ขึ้นสามลงสี่ กำลังเหมือนจะกำลังขึ้นเวฟห้า ไม่แน่ใจว่า จบแล้วหรือยัง ตรงนี้ก็เป็นไปได้ว่ามันจะจบแล้ว มีความเป็นไปได้ว่ามันจะจบแล้วนะครับ แต่ก็ ในเมื่อมันมียังไม่มีสัญญาณขายออกมา เราก็ถือต่อไปนะครับ ในนี้ก็อาจจะเป็น อาจจะครบขาแล้วก็ได้ ถ้าเราไม่นับแท่งนี้อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น Terminal Impulse Wave หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ ในเมื่อมันยังไม่มีสัญญาณขาย เราก็ทนถือต่อไป เราเข้าไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ December ก็กำไรกันมาพอสมควรเลยจากตรงนี้ นะครับ ถึงตรงนี้ก็ประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตาม Action Zone แล้วก็ถ้าตาม เอ ที อาร์ ก็เข้าไปประมาณ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า December นะครับ ถือมาถึงวันนี้ก็กำไรประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ง่ายๆ ถึงแม้ว่าเรา จะคาดว่ามันจะจบแล้ว อย่างที่บอกไม่ต้องมาเชื่อผมว่ามันจบแล้วหรือยังนะครับ มันอาจจะไปเด้งต่อไปเรื่อยๆก็ได้ เราไม่รู้นะครับ ยังไงก็ทำตามระบบไว้แล้วกัน ถ้าระบบสั่งให้ขายก็ขายนะครับ ตัวไหนต่อดี ROSE มาดู ROSE R O S E ROSE เอ่อเราเข้าไปตาม Action Zone ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า December นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำไรขึ้นมา นิดหน่อยนะครับ ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณขายก็ ทนกันต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าตาม เอ ที อาร์ มาอีกไม้หนึ่ง ก็เข้าไปวันที่ ยี่สิบหก ตอนนี้ก็กำไรประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณขายก็ทนกันต่อไป เราไปดูทรงกราฟ สักครู่ ROSE ก็เหมือนกำลังขึ้นหนึ่งสีแดงเนี่ยครับ ลงสอง แล้วก็กำลังขึ้น wave สามใหญ่สีแดง เอ่อ ใน wave สามใหญ่เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมเอา wave สามไปสกาวไกลเหลือเกิน เอามาแถวนี้ก่อนนะครับ wave สามใหญ่สีอาจจะกำลังทำขึ้น wave สามใหญ่สีแดง ใน wave สามใหญ่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เราตอนนี้ก็ ทรงกราฟก็เหมือนจะเป็น หนึ่ง ลง A B C เป็น running flat นะครับ อาจจะกำลังขึ้น wave สามย่อยตรงนี้ เป้าใกล้ๆก็เอาแถวประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ จะไปถึงหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็ อันนี้เป้าเกาๆไว้เฉยๆว่าจะถึงหรือเปล่า แต่ยังไงเราต้องทำตามระบบเช่นเคยนะครับ ก็ถ้ามันมีสัญญาณขายก็ออก มันตลาดให้กำไรแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องโลภอะไรนะครับ เอ่อ เท่านี้ตัวต่อไปเอาเป็นตัวสุดท้ายแล้วกัน เอาตัวอะไรดี เอ่อ จริงๆ LUNA ผมพูดไปเมื่อวานนี้แล้ว เพื่อนถามเข้ามาอีกก็ดูดูอีกรอบแล้วกันนะครับ ก็ ทรงกราฟก็เหมือนจะเป็น อย่างนี้ อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งลงสองขึ้นสามลงสี่ขึ้นห้า wave สามนี่จริงๆแล้วไม่แน่ใจว่าจบแล้วหรือยังนะครับ แต่ถ้าวัดจาก Fibo ตรงนี้ มันก็สามารถที่จะจบได้แล้วนะครับ ขึ้นมาหนึ่ง ลงสองแถวนี้ โอเค มันก็มา ทะลุมันเป็นสาม extension นะครับ ทะลุหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขยายขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึง Fibo สี่ร้อยยี่สิบสองจุดสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการพักตัวตอนนี้ แนวรับ ก็อยู่ที่ประมาณเส้น trend line เส้นนี้นะครับ ตอนนี้ยังมาไม่ถึงอีกนิดนึงจะถึงแล้ว ก็ ไม่แน่ใจว่ามันปรับตัวลงมาใน A ในรูปแบบ A B C หรือเปล่านะครับ Zigzag นะครับ ว่ามันจะจบแล้วหรือยัง ก็รอลุ้นขึ้น wave ห้าต่อตอนนี้ ถ้าแล้วก็เราเข้ามากันตั้งแต่วันที่ ตามระบบเข้ามากันตั้งแต่วันที่สามสิบ November นะครับ ตอนนี้ก็ กำไรไปแล้วประมาณ สี่สิบแปดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่มีสัญญาณขายจาก Action Zone นะครับ ก็ทนถือทำกำไรกันต่อไปนะครับ ง่ายๆตามนั้น แล้วก็ตาม เอ ที อาร์ ก็มีเข้าเข้าออกออกบ้างนะครับ ที พี กันไปทีละนิดทีละน้อยนะครับ เข้าไปตั้งแต่ตรงนี้มาออกตรงแถวนี้กำไรนิดเดียว นะครับ ไม่เยอะ แล้วก็มาเข้าตรงนี้อีก แล้วก็มีสัญญาณขายตรงนี้อีก เมื่อเมื่อวานนี้ก็กำไรอีกนิดนึงนะครับ ถ้าแบ่งเป็น สองไม้เล่นตาม เอ ที อาร์ กับ Action Zone แต่เราก็จะจะได้กำไรจาก Action Zone ใน อันนี้ค่อนข้างเยอะใช้ได้อยู่นะครับ ก็ทำตามระบบแค่นั้นเอง ถึงแม้ว่าเราจะลุ้นว่ามันจะขึ้นเว็บเว็บห้านะครับ ตรงนี้ ว่าจะไปได้หรือเปล่า ก็รอใครยังถืออยู่ก็ถือต่อไปตามระบบนะครับ Action Zone ถ้าเข้ามาตาม Action Zone นะครับ ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค ผมก็มาแนะนำ มาวิเคราะห์เหรียญแค่นี้ก่อนละกันประมาณนี้ วันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ